หมึกและก้างปลาด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยเกษตรกรไทยใช้ขยันอย่างเดียวยังรวยไม่พอต้องฉลาดใช้ไคโตซานมังกรแดงห้าดาวตราดราก้อนริงใครใช้ใครก็รวยนะครับเจ้านาย
ปุ๋ยแหวนมังกรตราดากอนริงสูตรหนึ่งใครใช้ก็รวย สูตรสำเร็จช่วยเร่งต้นเร่งใบพืชโตไวไร้โรคปลอดภัยไล่แมลงสุดยอดถูกใจเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตราดากอนริงสูตรหนึ่งครับท่าน ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังใครใช้ใครก็รวยช่วยเพิ่มผลผลิตจากสามตันต่อไร่เป็นเจ็ดตันต่อไร่ไม่เชื่อลองดู
ผมใช้แล้วยอมรับปุ๋ยเขาดีจริงๆครับ
พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยปลูกพืชประเภทลงหัวทุกชนิดใช้ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังท่านจะไม่ผิดหวังอีกต่อไป
ช่วงนี้ทีนะปุ๋ยแหวนมังกรตราดราก้อนริงสูตรสองช่วยเร่งต้นสะสมแป้งเร่งใบปรุงอาหารเพื่อการออกดอกติดผลดกผลโตไวได้ขนาดรสชาติเยี่ยมต้องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตราดราก้อนริงสูตรสองนะครับเจ้านาย
ข่าวดีข่าวด่วนสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานต้องการทำธุรกิจเสริมเพิ่มรายได้ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรคุณภาพมาตรฐานภายใต้เครื่องหมายการค้าดราก้อนลิงท่านจะทำเป็นศูนย์ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอหรือจังหวัดติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 หนึ่ง หก สาม สี่ ไม่ต้องรู้มาก่อนจะมีคนสอนให้แล้วจะได้เป็นเถ้าแก่และไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์ใดๆครับพี่น้อง
Welcome Mobile ใครๆก็ใช้ได้
ช่วงเกษตรทั่วไทยไปกับ Welcome Mobile
เอาล่ะครับก่อนที่จะพบกับชาวนาคนเก่งเรามารู้จักกับนักวิชาการของศูนย์ผลิตภัณฑ์ดราก้อนริงกันก่อนนะครับว่าเขาอยู่กันที่ไหนร้านนี้ก็คือเจริญทรัพย์การเกษตรอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งร้านนี้อยู่ติดกับร้านข้าวต้มพรศรีแม่พูดถึงฝีมือการทำอาหารข้าวต้มของร้านพรศรีแล้วก็ยอมรับนะครับว่ารสชาติของเขาเยี่ยมจริงๆแต่ คุณประเสริฐและคุณจี๊ดนั้นก็เป็นเจ้าของร้านเจริญทรัพย์การเกษตรซึ่งนับว่าเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีเป็นเลิศต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่มาติดต่อขอความรู้อย่างชนิดที่ว่าทุกปัญหาแก้ได้ ดังนั้นชาวนาที่ทำนาประสบความสำเร็จในวันนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากคุณจี๊ดและคุณประเสริฐแห่งร้านเจริญทรัพย์การเกษตรแห่งนี้แหละครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลโพประจักษ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีและที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้ก็คือคุณจำเริญพิษแพ้วหรือพี่แมวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้ะ
ตอนนี้ท้องทุ่งเต็มไปด้วยข้าวนะครับซึ่งออกรวงพี่แมวครับปัจจุบันเป็นเกษตรกร
ค่ะ
นิดนึงครับพี่ พี่ทำนาหรือว่าปลูกข้าวในกี่ไร่ครับ
แปดสิบไร่จ้ะ
แปดสิบไร่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ประสบปัญหา
ก็
เป็นไง
มากมาย เรื่องเพี้ยหนอนอะไรเงี้ยแล้วใช้ปุ๋ยสเปะสปะมา
ก็คือไม่ไม่ได้ผลเลยขาดทุนบ้างอะไรบ้างใช่ไหมพี่
จ้าจ้า ค่ะ
และมาตั้งตัวหรือว่าค้นพบตอนนี้เดี๋ยวถามก่อนพี่ว่า จากกี่ไร่นะครับที่ทำ
แปดสิบไร่ค่ะ
แปดสิบไร่
ค่ะ
ตอนนี้ตกผลผลิตได้ไร่ละกี่เกียร์ครับ
ถั่วเฉลี่ยมาแค่เอาแค่ไร่ละตันพอหนึ่งเกวียน
ไร่ละตันโอ้โหครับ
ค่ะต้องก็เริ่มมาใช้ปุ๋ยตรงนี้
อัตราส่วนการใช้หรือวิธีการใช้พี่แมวใช้ยังไง
มันมีขั้นตอนมันจะมีอยู่สองขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ย เอาน้ำเข้าแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็คือหนึ่งเดือน
อันนี้
จะใช้ปุ๋ยสูตรหนึ่ง
ครับหลังจากนั้นพี่
ก็ระยะเวลาอีกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันจะใส่สูตรสอง
สูตรสองก็คือตัวนี้
ค่ะปริมาณก็ หนึ่งไร่ต่อหนึ่งลูก
ก็นิดเดียวเองนะพี่นะพูดถึงนะ
ก็นิดเดียวค่ะ
อ๋อต้นทุนก็ไม่เยอะ
จ้ะ
แต่ได้ผลผลิตเยอะ
ค่ะ
เมื่อใช้แล้วตรงนี้เนี่ย ผลผลิต เพิ่มขึ้นยังไงพี่
เพิ่มขึ้นต้นทุนก็ประหยัด
ครับ
ค่ะค่ะ
พี่แมวใช้แล้วเนี่ย ดินเป็นยังไงพี่เวลาเวลาไถเวลาหว่านมันเป็นยังไงบ้างพี่
อืม มันจะทำให้ดินเนี่ยฟูแบบปรับสภาพขึ้นมาพอใช้ตัวนี้สูตรหนึ่งแล้วสูตรสองแล้วดินเนี่ยจะมีขุยไส้เดือนขึ้นดินมันจะฟูปรับสภาพค่ะถ้าเท่ากับปุ๋ยปุ๋ยตัวนี้ทำให้ดินเนี่ย
อ๋อสมบูรณ์
ฟูขึ้นสมบูรณ์ขึ้นมีไส้เดือนขึ้นมากมาย
คืนสภาพ
ข้าวก็แตกกอจ้ะเท่ากับ
อ๋อ
คืนสภาพ พื้นดิน
อ๋อครับ ก็ทำให้ผลผลิตมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยสิ
โอ้ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ ก็ดังนั้นเนี่ยก็เห็นที่นาต่างๆของพี่แมวนะครับคาดว่าปีนี้กี่เกียนพี่
เอาแค่เก้าสิบเกียนพอ
โอ้โห
โอ้
เศรษฐีย่อยๆเลยทีเนี่ยแม่เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราได้แนะนำเกษตรกรมาสัมภาษณ์กันสดๆถึงวิกรรมวิธีต่างๆและผลผลิตที่ได้รับนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับมีปัญหาประสบปัญหาอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะ
ค่ะ
ที่จะติดต่อซื้อ ไม่ทราบซื้อที่ไหนท่านสามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือขอคำแนะนำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ผมโอไปพี่โจ๊กแล้วก็พี่แมวต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในโอกาสต่อไปขอบคุณมากพี่แมว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะส่งท่านผู้ชมไปที่โต๊ะข่าวเกษตรไปกันเลยครับ
สนับสนุนโดยไคโตซานมังกรแดงห้าดาวสูตรเข้มข้นทำให้พืชโตไวสัตว์แข็งแรงต้องไคโตซานมังกรแดงห้าดาว
โอ้อาจารย์เป็นยังไงได้ดูแล้ว
ครับผม
ฝุ่นหรือเปล่าที่คลุ้งไปหมด <laughs> มันฝุ่นคลุ้งไปหมด
มันเห็นปัญหาตัวผีเสื้อไอชีปะขาวฮะ
ชื่อดีนะฮะชื่อเพราะ
ชื่อชื่อเพราะชีปะขาว
แต่ตัวเองน่าทำลาย
ตัวนี้เป็นตัวที่ทำร้ายข้าวได้อย่างรุนแรงนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้อยากจะเน้นย้ำว่าถ้าเกิดเจอกรณีนี้เนี่ย ควรจะใช้สารกำจัดแมลงเอาสักครั้งหนึ่งครับ
อ่า
เรียกว่าใช้ตัวดากอนไมล์เนี่ยเป็นตัวกำจัดแม่ผีเสื้อโดยตรงแต่ฝากเอาไว้ว่าการฉีดตัวบรรดาสารเคมีหรือแม้แต่สารสมุนไพรอยากให้ปรับหัวฉีดเป็นฝอยละเอียดเพื่อความสามารถของตัวยา
อืม หัวฉีดไอ้ตัวตัวฉีดฮะ
อาฮะถ้าเป็นเวลาฉีดแล้วมันจะมีตัวฝอยที่ปลายหัวเนี่ยปรับฝอยละเอียดนิดนึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเต็มที่บางคนฉีดโชกๆไปไม่ได้ผลแล้วครับต้อง
อ่า อ่า ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผลครับผมก็ฝากเอาไว้ว่าเทคนิคการใช้ปุ๋ยใช้ยาโอ้ต้องว่ากันอีกหลายตอนนานมากๆครับว่ากันหลายตอนเลย
เออ แต่ได้แต่ได้อันนี้ก็เข้าใจเยอะแล้วเทคนิคก็คือตัวปรับปรับตรงหัวนะ
ปรับหัวฉีดให้เป็นฝอยละเอียด
จากแทนที่จะปรับให้เป็นกระจาย
ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องเป็นฝอยละเอียดเล็กๆที่สุดเลย
อ๋อเป็นฟูๆออกมาได้ผลแม่ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้เรื่องราวจากท่านอาจารย์
ครับผม
เยอะพอสมควรเลยครับ
ช่วงนี้ทีนะใครใช้ใครก็รวยไคโตซานมังกรแดงห้าดาวอาหารเสริมพิเศษที่เข้มข้นพืชไร่พืชสวนและนาข้าวไคโตซานมังกรแดงห้าดาวเป็นสารสกัดจากเปลือกหอยเปลือกกุ้งกระดองหมึกและก้างปลาด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยเกษตรกรไทยใช้ขยันอย่างเดียวยังรวยไม่พอต้องฉลาดใช้ไคโตซานมังกรแดงห้าดาวตรา dragonring ใครใช้ใครก็รวยนะครับเจ้านาย
ปุ๋ยแหวนมังกรตราดากริงสูตรหนึ่งใครใช้ก็รวย สูตรสำเร็จช่วยเร่งต้นเร่งใบพืชโตไวไร้โรคปลอดภัยไล่แมลงสุดยอดถูกใจเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตราดากริงสูตรหนึ่งครับท่าน ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังใครใช้ใครก็รวยช่วยเพิ่มผลผลิตจากสามตันต่อไร่เป็นเจ็ดตันต่อไร่ไม่เชื่อลองดู
ผมใช้แล้วยอมรับปุ๋ยเขาดีจริงๆครับ
พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยปลูกพืชประเภทลงหัวทุกชนิดใช้ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังท่านจะไม่ผิดหวังอีกต่อไป